รักกันดี
มาที่ข่าวนึงดีกว่านะฮะ อันนี้ก็ถูกตั้งฉายาก็แรงพอสมควรนะฮะสำหรับ
ยังไงคะ
น้องลูกทุ่งหน้าแบ๊วสวยศัลยกรรม โอ้โห ชื่อนี่มาแรงเหมือนเกินนะฮะก็คือ
ทำไมศัลยกรรมแล้วผิดตรงไหนยังไง
คุณกระแต อันนี้ก็ในข่าวมันมาแบบนี้ คุณกระแตอาสยาม
อืม
นะฮะช่วงนี้ก็ขยับตัวอะไรก็เป็นข่าวไปหมดแหละ ต้องไปถามซะหน่อย รู้สึกยังไงนะฮะที่มีคน ยกฉายาว่าลูกทุ่งหน้าแบ๊วสวยศัลยกรรมได้ยินแบบนี้เนี่ยกระแตจะว่ายังไง อีกทั้งประเด็นว่ากระแตอยากจะไป
ค่ะ
up size เป็นสเปรโฮเนี่ย กรณีนี้เนี่ยจริงหรือเปล่าก็ต้องไปถาม กระแตแต่สวยขึ้นเยอะมากนะน้องแตเนี่ย
จะไปยุ่งอะไรกับเขาระบาโฮเนี่ย
อยากทำนะ แต่แบบไม่มีเวลาไปทำเพราะว่าถ้าทำจริงมันต้องพักฟื้นเพราะเรายิ่งเต้นอ่ะ โอ้ไม่ได้เลย ไม่มีโอกาสได้ทำเลย รับรองว่า คงแบบไม่ได้ทำอะค่ะเต็มที่ก็ได้แต่โกย
รู้สึกว่ามันมีกระแสประมาณว่าเราอ่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งศัลยกรรม เรารู้สึกไงบ้างคะกระแตคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้สึกยังไง เพราะว่าหนูว่าเดี๋ยวนี้ศัลยกรรม แทบทุกคนละ <laughs> แทบทุกคนแล้วนะ มันอยู่ที่ว่าความพอดีอยู่ตรงไหน แล้วก็ อะไรคือสิ่งที่เราขาดไป เราทำแค่ตรงนั้น เอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอ เอาแค่แก้ไขจุดบกพร่องอะไรเงี้ยก็พอ ส่วน ใครจะว่ายังไงเรา ไม่ว่า เพราะว่า คิดว่าทุกคนมีมุมมองแตกต่างกันใช่
เรามีแอบน้อยใจไหมคะข่าวออกมาแบบนี้
น้อยใจเหรอไม่น้อยใจค่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมดาเพราะทุกคนก็โดนข่าวแบบนี้อยู่แล้ว ก็เราเกิดมาอยู่ในวงการบันเทิง เราก็ใช้หน้าตาเนาะเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ดูดี
นี่
อืม
มันมีเรื่องที่โปรดิวเซอร์เขาเมาส์มา
ยังไงคะ
ไอ้เรื่อง
โปรดิวเซอร์เรานี่ขี้เมาเนอะ
คืออย่างที่บอกว่ากระแตเนี่ยเขาทำอะไร
มันมีความเป็นจริงไหมเนี่ย
เนี่ยเขาก็จะแบบมีคนแบบจับตามองพอสมควรถูกไหมเห็นชุดที่น้องใส่เมื่อกี้ป่ะชุดลายๆเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะสวยนะ
คือมันมีข่าวมาว่า คือกระแตเข้างานมาก่อน แล้วก็มีน้องธัญญาธรรมดะ
ชัญญาธรรมดา
นะฮะก็คือเหมือนใส่ชุดนี้มาเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พอมาเห็นกระแตใส่ปุ๊บก็คือไปเปลี่ยนแหละก็ธรรมดาของผู้หญิงแหละไม่อยากใส่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ควรจะชนกันไงงานเดียวกันนะเนาะ
แต่ คนไปมาว่า
ฮะ
อ่ะ ของธัญญาของแท้ของกระแตของปลอม เพราะลายกระโปรงข้างล่างอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับ original ดูดิคนเมาส์ดูดิ
ไม่เหมือน เอาละ เอาเหรอ
ก็คือมันเป็นการสงครามน้ำลายกันใน IG
เอานา
ไม่รู้อ่ะผมว่า
อาจจะเป็นแบรนด์แบบใกล้เคียงกันอะชื่อแบรนด์ใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ไหม
เป็นกระแตก็โดนข่าวอย่างนี้หมดอ่ะอย่าไปซีเรียสนะอันนี้ก็เป็นข่าวเนี่ยคือต้นหอมใส่ของปลอมเยอะไม่เห็นมีใครพูด
อย่าไปซีเรียสค่ะ ที่ดีรักเนาะ
จริง
รักกันเนาะผัวเมีย
ใส่ของแท้ก็เหมือนของปลอมคนนี้ ไม่แขวนไม่ได้